Hey, yeah, here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gonna stop. We gon' turn it out till it gets too hot.
ยอ
ยิงเดดได้ดิสแน่เลย
ไหน
พี่เบียร์มา
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวอ่อนแอ
อ่าครับตอนนี้คือ <laughs> กิจกรรม กิจกรรม dev ฆ่า user นะครับ dev กลัว user ตอนนี้
เหี้ย ตาย
เดฟกาก เดฟกาก เดฟกาก
เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อปืนก่อน
อันนี้ dev มีสองคนนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมายิงนะ
อะไร
อย่าเพิ่งมายิงอย่าเพิ่งยิง
ไล่ฆ่า user คนเดียวแต่ไม่รู้ตอนนี้ dev dev บอสโดน user ห้าสี่หกห้าหนึ่งยิงตายไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง
เดี๋ยวนะครับ เฮ้ยโอ้โหมันเอ้ยอย่าพึ่งนะครับผม
ครับ อันนี้เป็น map อันนี้เป็น map Rocky Port นะครับ
พี่หามันเก็บปืนไม่ได้ที่มันตกในกำแพงอ่ะ
เป็น map พี วี พี นะครับผม
มันมันเก็บข้าม กำแพงไม่ได้
Rocky Port อ่าเซิร์ฟเซิร์ฟเราเซิร์ฟนี้จะเก็บข้ามกำแพงไม่ได้นะครับ
อ้าวทำไมมันมี Regent WARZ วะพี่หาทำอะไรนี่
เซิร์ฟ อะไร
อะไร
เป็นอะไร
ไม่ตัวพี่หามายืนอยู่ตรงนี้เสกของอยู่บอก
นี่ของอะไรยืนหลบกำแพงอยู่
เออเดี๋ยวก่อนดิโอ้โห ยังไม่เตรียมของเลย
เซิร์ฟนี้นะครับ WarZ
โอ้โห
เออเดี๋ยว
Regent นะครับ เดฟเดฟปอดครับ
นั่งเสกของอยู่
เดฟ เดฟเซฟ
เออ
เดฟนั่งเสกของอยู่
เฮ้ยบุกแล้ว เฮ้ย บอส มันบุกแล้ว เฮ้ย ตาย
เอาเลย
ไอ้สัส
ไอ้บอสเอ้านอนทำไมอะ
เอายืนนอนทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยกดอะไรกลับคืนวะ
เฮ้ย อะไร จะรู้ไหม กด เอฟ สิบ เอฟ สิบ เอฟสิบเอ็ด
เออ
กลับคืนดิ
เออทำไมพี่อ่อนแออย่างนี้
อ้าวชิบหายแล้ว
กดอะไรวะ
ชิบหายแล้วครับ
เออเราจะมานอนตรงนี้เลยเดิน
ทำยังไงล่ะครับทีนี้ โดน user kill ของก็ตก
เออ
เฮ้ยกดอะไรกลับ
เฮ้ย skill def ไม่เต็มหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน
คืน กดอะไรกลับคืน
นี่เห็นไหม skill def ไม่เต็มจริงด้วยฮะ
กดอะไรกลับคืน
ก็ไม่รู้ ออกก่อน ออก ออก ออกเข้าไปดิ ออกเข้าไปดิ ตายแล้วเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยเราลุมมันไม่ได้วะทำไมมันโหดจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เราเป็นถึง dev เราต้องฆ่ามันให้ได้ดิ
skill
กูไม่รู้มันตั้งโล่ยิงกูเมื่อกี้
พี่อ่อนแอ
ไอ้เหี้ยกูสาซื้อโล่ไปให้ทั้งสามสิบอัน
พี่อ่อนแอ
เอ็นวีเดียทั้งชุด
ยังไม่ได้ใช้เลย เอาไปให้มันนั่นน่ะ เฮ้ย เร็ว
จะใช้มาสิบอัน
นะครับอันนี้ บอสนะครับเดฟบอส
ห้ามขี้โกงนะ
เซิร์ฟรีเจนนะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ยทำไมค้างอ่ะ
ฮะใครค้าง
อย่าค้าง
อ่าบอสค้างครับผมช่างแม่งปล่อยไปเลยครับ เดี๋ยวเสกเอ้ยเราเรากด
เฮ้ยกูค้างว่ะ
เรากดซื้อก่อนนะครับนี่เรา อ่านี่ก็ปืนราคาปืนนะครับ
เฮ้ยกลัวมาเล่นดิ
ซื้อซื้อไปเลยครับนี่ครับ
รวมต่อให้รวมกันเลยเร็ว
อยากมาพี
มันรุมมันดิ
วี พี ก็ซื้อไป พี วี พี ครับ
อะไรวะ
ช่วยกูหน่อย
รีบมาเลยครับเทพกวด
ถ้าอยากรุมมันแห้ง เราต้องเอาสไน ด้วย
เดี๋ยวเอาชุดเด็กแว้นไปนะครับ เนี่ยเนี่ย แล้วก็เอา
เฮ้ยตั้งโลได้เปรียบ
ใช้ลูกกระสุนอะไรวะเนี่ย เรา
เฮ้ยใครยิงผมไอ้
กลัวกลัวเสียงสะท้อนว่ะ
ยิงผม
ฮะ
เสียงสะท้อนอ่ะ
สะท้อนนะครับ
ไม่รู้อ่ะ
กดอ่า
สะท้อนสะท้อนสะท้อน
พี่กวดดีกว่ายิงผม
เฮ้ยเข้าไม่ได้ว่ะ
พี่กวดที่อาจยิงผมเหรอ
เข้าใหม่ดิ เฮ้ยเราแต่งตัวเท่ๆไปแต่งได้แป๊บหนึ่งก็โดน โดนสอยแล้วนะครับเอ่อ user แจ้งชื่อเลยครับชื่ออะไรครับผมชื่อเฮลครับผม user ชื่อเฮลครับ
เชี่ยว
คือไปแป๊บเดียวแม่งสอยกูแล้วครับ
คนนี้คนนี้มันเก่งมากครับ
เฮ้ยเข้าไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยอันนี้ใครครับ อันนี้ใครครับอ๋อชุดไอสัตว์ชุดกูชุดพราง
กวดกวดครับ เฮ้ยเข้าไม่ได้ว่ะ
พี่กวดอยู่ไหนวะพี่กวดพี่กวดลงมาแล้วเว้ย
เหี้ยเหี้ย เอ้ยมาแล้วครับมาอีกคนแล้วครับ
ยิงยิงพี่กวดเลย
ในเซิร์ฟมีกี่คน
กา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 ก
เอ้ยอย่ายิงพี่กวดสงสารพี่กวดไอ้สัส หลบอยู่หลังต้นไม้หรือเปล่าครับ
พี่ไปยิงแม่เลยดิ
นะ กิจกรรมเดฟแจกของ <laughs> เดฟเดฟตายแจกของครับผม
เฮ้ยเนี่ยในเซิร์ฟล็อกเก็ตมีห้าคนแล้วอ่ะ
ฮะ ไม่มันมันบั๊กที่พี่หงาเข้าสองครั้งแล้วมันค้างเมื่อกี้ไง
มัน bug เออเนี่ยเข้าไม่ได้อีกรอบเนี่ยรีเซิร์ฟได้ไหม
นี่
เฮ้ยเข้าแล้วเว้ย
อ้าว โดนไหมครับ ไม่โดนวะ อะไรวะเนี่ย ทำไมยิงไม่ตายวะเนี่ย
ตายครับ
เฮ้ย อ้าว ยิบหาย
ตาย
ไอ้เฮล
เดี๋ยวอยู่ไหนเดี๋ยว
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์มึงเก่งใช่ไหม
เรียกหาเดฟเลยไอ้สัส
เดี๋ยวอยู่ไหนเดี๋ยวอะไรจังเลย
ไอ้สัสมึงอยู่ไหนยิงแม่งไส้ปิ้นเลยไอ้เหี้ยเหลือสองคนกับมันมาช่วยหน่อยบอส
เจอกูเจอ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อโล่ก่อน
บอสมาช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ยโล่อยู่ไหนวะ
กูไม่กล้าเข้าไปยิงมัน อยู่ไหนวะ
เออกูไม่ใช่กูไม่ใช่ dev ไอสัตว์กู user
user กลัว user กลัว user กลัว
เหี้ย ตายแหลกตายแหลก
อ๋อ user กลัวเขาหมายความว่าอย่าไปยิงเขาเขาไม่ใช่ dev เราต้องร่วมมือกันแล้ว
ไหนอยู่ไหนกูมาแล้ว
คือ user กูตอนนี้จะยิงไม่ทุกอย่างอ่ะอู้ อะไรวะ พี่เหงาเอา snipe ไปให้มันเหรอ
ว่า ไม่ไอ
นี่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 โดนเดฟยิงโดนเดฟยิงไอ้สัตว์ เดฟเดฟรวยกระสุนไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ได้ยินเสียงวะ
หาอะไรนะ เอ้า เฮ้ยมันเอาปืนนี่อะไรยิงกู
ยิง
ไอ้สัตว์ ใครเอาสไนมาให้มันสารภาพมาเลยดี
พี่กลัวพี่
สำหรับ
เดฟบอสใช่ไหมอ๋อ
กลัว
ไม่ใช่
เดฟกวด
พี่กลัว
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมเพียงไม่ได้ยินเสียงวะ
ไม่เสียงอะไร
เสียงในเกม
ในเกมเหรอ
เออ
เมื่อกี้ใครยิงอะไรเออาร์เรียบร้อยแล้วพี่กลัวเนี่ยแล้วไม่ไหนวะ
ไอ้เหี้ย มามาใหม่ครับ มาใหม่ อันนี้คือคือยังไม่ได้ open นะครับเป็นการแบบทดสอบ ทดสอบระบบเฉยๆอาจจะงงว่าเอ้าทำไม เงินเยอะ
เมื่อกี้ใครยิงตรงไหนวะ
จังคนเล่นสามคนคือไม่ได้เปิดให้ใครเล่นครับตอนนี้แบบเล่น
พี่ใหญ่ไหน
ทดสอบกันโดยโดยเดฟทั้งนั้นเลยครับผม
อย่าอย่าเสียบช้าดิ
เอ้ย เอ้ย มีชาร์จกูเหรอมาเลยกระจอก ไอ้เหี้ยไม่ของเยอะว่ะเฮ้ยเราซื้อให้แดง
อ๋อกด เอฟ เก้า กลับใช่ไหมฮะ โอ้ยเดี๋ยวเราจะมาดูผู้เล่น มีคนซุ่มยิงครับมีมีคนซุ่มยิงครับ
เฮ้ย เฮ้ย
มีคนซุ่มยิง เขาบวกกัน
เหี้ยเหี้ยแม็กหมดไอ้สัสแม็กหมดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกดยิงอะไรใส่กูไอ้สัสไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ยิงกู
โอ้ มีหน่วยซุ่มยิงครับมีหน่วยซุ่มยิง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดยิงกู
อ่า
ไอ้ห่า
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้สไนด์ใช้หน้าไม้
จะเออ
โอ้กูยอม
จะได้แดกไว้เนี่ยหน้าไม้เนี่ย
มีการยิงกูอีกโอ้ยกลัวใครยิงกู
ดูดของใหญ่นะครับดูดของใหญ่นะครับ
อ่าไหนล่ะพี่เบียร์อยู่ไหนล่ะ
เอออยู่ดีครับมองอยู่ เดี๋ยว หาของก่อนนะครับหาของก่อน
เฮ้ยทำไมพี่แอมไม่มีเสียงวะ
ของที่จะไปคิวนะครับผมไม่มีเสียงในเกมหรอ
เออไม่มีเสียงในเกมอะ
อี
ตายคนนึงตาย
เอาเอาหน้าไม้ลงอ่ะ
ยื้อเจอนี่ครับปืนน่าจะปืนแรงที่สุด
ทำไมเล่นอะไรอ่อนแอกันขนาดนั้น
มึงดูถูกกูจังเลยไอ้เหี้ย
พี่เดฟไปดิ พี่เดฟไปดิฮะ
กูเดฟนี่แหละไอ้เหี้ยแต่กูไม่ได้โหดเว้ย อุ้ย แอล เอส เอ็น วี ดี ลอง เอ็ม สองร้อย ดู เอ ดับเบิลยู นี่แหละ
พี่ก่อนจะมีปืนลงมาเลยพี่ปืนลงมายิงกันดีๆเร็ว
คือเงินก็มีนะกดซื้อก็ได้นะพี่กูว่า
เฮ้ยเหรอ เฮ้ยทำไมไม่ได้ยินเสียงวะ
ก็อยากเอาหน้าไม้ลงไปยิงไง
ลองรีเครื่องดู
ไม่ดีเครื่อง
ชุดเมื่อกี้กูก็แตกไปหลายเซตแล้วนะชุดเนี่ย
ไอ้กวดก็ยิงกูอยู่ได้
คือคือตอนนี้คือแบบ
กูว่าทำไมเลือดกูลดวะไอ้แห้วมันยิงกูตอนไหนวะ
แบบไอ้แฮลมันมีมันมีทุกเซตแล้วอ่ะตอนเนี้ย
มันมีเซตกาแหลกกูด้วย
มันมีการแหลกด้วยเหรอ
เออ
เย้เซตแม่งว่าจะเอาลงอยู่ มันเอาไปแล้วเหรอ โอ้การแหลกครับ
ยังไม่มีการแดกยังไม่มีเลย
ยังไม่มีมันยังไม่มีเดี๋ยวเอาลงกันเอาลงกัน
นี่เอาเซตทรายมาเมื่อกี้
เออ เออ การแหลกครับการแหลก เอออย่างเท่ครับชุดนี้ แรครับ โคตรแรครับ
นะครับจัดของมาเยอะแพ้ก็เหมือนเดิมครับ
ตัว ตัวมาวินตัวนี้จะจะถึกขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้
ไหนล่ะเมื่อไหร่จะให้ผมยิงเร็ว
ก็คือ <laughs> จะยิงกูอย่างเดียวเลยนะ ตัว ตัวมาวินตัวนี้คือไม่ไม่
พี่หาไม่ได้เหรอ
ไม่เปิดขายปกตินะครับถ้าจะขายก็คือโปรโมชั่นอะไรเงี้ยต้องรอตามโปรโมชั่นครับ หลบทำเหี้ยอะไรครับ
เอ้
หลบ
ย
หลบเหี้ยอะไรมึงหลบอยู่ตรงนั้นแหละมึงโดนยิงแน่ ไอ้เหี้ยมึงรู้แล้วกูอยู่ตรงไหน ออกมาไอ้สัตว์ เหี้ย เหี้ยตายไหมตายไหม
เออกระเป๋ากระเป๋าตก
ตายไหม ตายไหม
เข้าไปยิงกวดหน้าวะกู เอามีดไปฟันไอ้กวดก่อนหน้าวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอื้อปืนอะไรวะ อื้อแตกไอ้กูฆ่ามันแล้ว เอ้ยกูฆ่ามันแล้วหลังจากที่มันฆ่าเดียไปประมาณสักสี่ห้ารอบแล้วผม
อากาศ
เกิดจนเป็นสิบรอบแล้วตอนนี้ ในที่สุดเราก็ฆ่ามันได้
ลงไปใหม่เลยดิ
อะอะไรนะ เอ้ยไปเอาชุดก่อน เอ้ย เราก็แอบแอบมีเนียนนิดนึงนะ
ดึงมาดิดึงมา
เราเจอครับเด็บกวด
อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง
เด็บกวด อู้อู้อู้เด็บกวดเราใช้ปืนกลครับผม
เฮ้ยแห้วลงมาแล้วว่ะ
อู้อู้อู้เด็บกวด
เหี้ย
เฮ้ย
ปืนกลจะสู้ก็ได้วะพี่
ก็ไม่ไม่ชอบเล่นสไนอ่ะ
มาเก็บของวะมาเก็บของวะเออตายตายตาย เลือดเหลือเท่าไหร่ครับโอ้โห
จบแล้วเดี๋ยวมันจบแล้ว
เดฟเดฟเดฟฆ่ามันเดฟบอส เอ้ยยิงมันยิงมัน
ยิงยิงโดนด้วยยิงโดนด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยมันยิงสวนว่ะ
มันปั๊มทันมันปั๊มทัน
ยิงสวนว่ะ
เดฟกวดอยู่ไหนว่าจะมาหลอยตูดกูวะเนี่ย
ไม่กวดเลยเราเจอกันไหมพี่
แสบ ได้ได้ได้
พวกเราต้อง
อู้อู้รู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่ไอ้สัตว์รู้ได้ไงรู้ได้ไงไอ้สัตว์ขี้โกงนี่แน่นี่แน่ เฮ้ยรู้ได้ไงว่ากูอยู่นี่วะเฮ้ยเทไปแล้วเทไปแล้ว
กูระเบิดกูระเบิดไฟฟ้าหัว
เฮ้ยบอสดันมาบอสดันมาฆ่ามัน <laughs> บอสดันมาฆ่ามันเร็ว
ดันแล้วดันแล้วดันแล้ว
เออน่ะเออนั่นแหละ ตอนนี้เราก็หาของเล่นนะครับหาของเล่นไปเรื่อย
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยโดนเฮ้ยโดนโดนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรยิงกูอีกแล้ว
<laughs> เจอจัง
เฮ้ย
ครับของเล่นของเล่นร้อย จี ซี นะครับระเบิดถ้าถือว่าไม่แพงนะโยนเล่นกันปลาเก็บเวลกันสบายเลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวซื้อโล่ก่อนแป๊บนึง
อืมอืมเอ้าเฮียใครยิงเฮ้ยเฮ้ย เด็บกวดยิงหรือเปล่า
กดยิงตอนไหนวะ
เฮ้ยเด็บกวดยิงกูหรือเปล่า ใจเย็นพี่ใจเย็น เออตอดมันมาครับ อืม เออโอ้โห ใครยิงกูวะ
ไอ้เหี้ยใครใส่กู
<laughs> แล้วพี่ยิงผมเหรอฮะ
ยัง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 
ไม่กลัวจริง
เออกูตายเฮ้ย มึงกระโดดยิงเลยเหรอไอ้สัตว์ มึงโหดไปแล้วไอ้เห
พี่งานพี่งานอยู่ไหี้น
ย
เล่นกลกันไหมล่ะถ้าเล่นกลเดี๋ยวเล่นกลเลย
เอ้ยไม่ไม่ไอ้ยกลไหมอะกลก็ได้ ได้หมดอะ
มันเล่นปืนอะไรวะ วี เอส เอส ไอสัตว์ใครเอา วี เอส ให้มัน
โอ้ไม่รู้อะ แต่ตายคนแรกเมื่อกี้แหละ
เดี๋ยวปืนแม่งไม่เคยตรงเลยวะเฮ้ยเอ้ย ปืนอะไรดีวะ
เดี๋ยวต้องเจอปืนแรง
สัตว์ใครยิงกู
เอ้ยผมไม่กลัวพี่แสดงใช่ไหมมา
เฮ้ยมันมีร่วมมือกันเว้ย
พี่เอดับยู
มือกันร่วมมือ
เฮ้ย
มาเลยพี่
เหี้ย
ผมเจอเอ็นกู
เฮ้ยร่วมมือกันเว้ย เอื้อเอื้อ
พี่เร็ว
เฮ้ยยิงผมพี่
ในกระสุนเอ็นวะ
พี่หงา เดฟบอสมาช่วยกูด้วยเอื้อ ไอ้สัตว์กูว่า ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เย้
ร่วมมือกัน
ดักมันดักมัน
บอสไปฆ่ามันด
ยีวิ่งแล้วเนี่ยวิ่งมาแล้ว
ไปฆ่ามันมันลุมกูแล้วเนี่ย ลงไปเลยลงไปปุ๊บต้องรีบเสกปืนกันนะเออซื้อปืนกันนะครับ
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เฮล ไอ้ไอ้เฮลชื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยตายเลย
มัน มันจะตีกันแล้วมันจะตีกันแล้ว
ไอพี่นี่ไงเนี่ยเร็ว
มันตีกันแล้วไอ้สัตว์
เหี้ยของไม่เกลื่อนอ่ะ
เฮ้ยกดเราตีเลยกดวิ่งมาหาผมพี่
เราต้องอยู่คนละที่
นี่แน่
อ้าวไอ้เหี้ย
นี่แน่ เดี้ยงไปดิ มันจะตีกันแล้ว
เหี้ยอยู่ไหนวะมองยังไม่เห็นเลย
กูเกิดตรงนี้เลย
แม็กกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเออ เดี๋ยว
กูซื้อแต่ปืนกลไปยิงมันก็พอแล้วมันก็ตายแล้วแหละ
ชุดชุด ชุดถึกๆเลยเนี่ยเออจัดเอ็นวีเดียครับรอบนี้เออ จัดแม่งเอาแม่งเล่นกันทุกชุดนะครับตอนนี้ชุดแรครับเล่นกันได้ทุกชุด
ปืนอะไรไอ้ปืนอะไรว่าที่ถึง
อ๋อกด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 รัวๆกดรัวๆ อย่าลืมนะครับเป็นการเทสระบบนะครับผม
สัตว์สัตว์เอ้ย
ก่อนเปิดจริงนะครับผม เดี๋ยวเราจะแจ้งวันเปิดจริงที่หน้าเพจ ที่หน้าเฟซกลุ่ม Facebook นะครับผม Regent WARZ Regent นะครับไป ขอเข้ากลุ่มได้ คือจะไม่มีใครโฆษณาเลยเหรอครับก็จะยิงกันอย่างเดียวเลยครับ
อันนี้โฆษณา
โฆษณาเซิร์ฟหน่อยครับผม ช่วยกันทำมาหากินหน่อยครับ
ได้อยู่เลย
อืออือเดียงไหมล่ะเดียงไหมล่ะ
สัตว์เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดฟไม่เก่งนะครับแต่เดฟกาก
เดี๋ยวไม่เก่งครับแต่ของเยอะครับ
<laughs> เน้นของครับ
เน้นของครับเดี๋ยวจะซื้อตู้แม่งตั้งแม่งทุกอันเลยคือดู
เน้นของครับ อืออือ มามา
กดไหนวะ
นี่แน่โอ้โหโดนเหมือนกัน อืออือโหดสัตว์ อืออืออือ
เฮ้ย ตามมันซื้อไม่ได้เลย
เฮ้ย หลงกดยิง เดี๋ยว อืมต้องลองซื้อดู อุ้ย อุ้ยใครใคร
ตาย
ใครยิงกู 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 อือ กันทัน ใครใครใครยิงกู
มีน้องกูหลบแบบดิจิตอลเว้ย ไอ้กาก กาก
เดี๋ยวก็เดี้ยงแล้วแหละกูว่า
ไม่เข้าหรอกกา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 ก
มาเดี๋ยวนะ พี่ก่อนนะ
กำลังวิ่งไป
ตายวะ
นี่แน่นี่แน่ยิงแม่งลุมแม่งเลย เด็บบวกกูอยู่ไหนวะนั่นตอดกูอยู่ตรงนั้นเอง
โอ้ยเหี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 ้ย เฮ้ยเหี้ยใครยิงกู ไอ้เหี้ยกวนยิงกู
ฮะ ใช่เหรอ
ไอ้สัสเออ
อ้าว
พี่กดไม่ได้ยิงพี่กดไม่ได้ยิงผมเนี่ยยิง
ไม่กดไม่กดไม่ได้ยิงไม่กดอยู่โคตรไกลเลย
เอาเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยชื่อมันบังเว้ยเนาะ มองไม่ค่อยเห็นว่ะ
ฮะ
ชื่อมันบัง
เดฟก็ไม่ต่างจากโฟครับตอนนี้
แล้วพี่กวดอยู่ไหนอะพี่เนี่ยเขาอยู่บนเขาอ่ะมา
เอสสอยแม่มเลย
หามันไม่เจออยู่ไหนวะ
เฮ้ย อือหือ
เฮ้ยตายเอ้ย
เข้าหัวกูเฉยเลย
เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยเลยเดี๋ยวนะ
พี่เบียร์ตายไหมพี่เบียร์
จะเหลือแล้วครับ
เดี๋ยวซื้อซื้อซื้อสไนมาเล่นบ้างดีกว่า
หลับสนิทสิทธิ์ใส่หน้า
เอาปืนโคตรพ่อโคตรแม่แรงให้ดู เอาเอ็กเจนเลยไหม
เอ้าทำไมออกมาซื้อได้อะ
เหรอ
เออ
ไม่รู้ดิ หรือว่ายังเป็นเป็นในปกติ
ซื้อได้ หรือว่าซื้อข้างในไม่ได้ในล็อกกี้ ต้องลองดูใหม่เอาไปซื้อข้างในดู อือ วี ดี เอส แลโอ้ชอบเอาแต่ปืนแลๆไปให้เขาอ๋อติดลำกล้องด้วย ฮะ
มันอยู่ไหนวะมองไม่เห็นเลย
โอ้ปาติโตเฮ้ย
เอาหลุด หลุด
แฮวหลุดไหม
เหี้ย
แฮว อ้าวทำไมเงียบกันไปหมด
โลโลโล เฮ้ยเราหลุดสองคนเว้ย
อ้าวเน็ตเรา
เน็ตกูหลุด
เน็ตเราหลุด
ไม่รู้
อ้าวแฮวไม่หลุดเหรอ
พี่อะเนี่ยไม่ได้หลุดที่ไหน
อ้าวแฮวเองหลุดไหมอะ
หลุดไม่หลุด
ไม่หลุดอ่า เอองั้นก็
ไอสัตว์เอ้ยของแรงกู
พักการ โฆษณาเซิร์ฟล็อกกี้พอร์ต
เล่นไม่เป็นเลยว่ะสไนวะจริง
เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาโปรโมทในส่วนอื่นต่อดีกว่า
เบียร์เมื่อไหร่จะโดนผม
Here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gonna stop. We gon' turn it out till it gets too hot.